ตำนาน นาฬิกาที่ย้อนเวลาได้เพียงครั้งเดียว จากห้องเรียนร้างในโรงเรียนประถมที่ถูกทิ้งร้างในย่านฟุกุชิมะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดฟุกุชิมะที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ อย่างเร่งรีบเพื่อรองรับเด็กกำพร้าในพื้นที่โรงเรียนนี้ดูปกติจากภายนอกแต่ในชั้นเรียนที่สามห้องสี่กลับมีสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดอยู่เสมอ นาฬิกาแขวนที่ไม่เคยหยุดเดินและไม่เคยต้องเปลี่ยนถ่านหรือซ่อมแซมเลยตลอดหลายสิบปีเรื่องเล่าของเด็ก ในชั้นเศษสามส่วนสี่เริ่มต้นขึ้นในปีโชวะที่สามสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มีนักเรียนหญิง งชื่อคาโฮผู้เงียบขรึมและรักการอ่านวันหนึ่งเธอเงียบหายไปหลังเลิกเรียนไม่มีใครพบเธออีกเลยทั้งครูและตำรวจต่างก็สืบหาแต่ไร้ร่องรอยทว่าเพื่อนในห้องกลับสังเกตว่านาฬิกาแขวนในห้องเรียนหยุดเดินลงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนาทีของวันนั้น และในวันถัดมามันก็กลับมาเดินอีกครั้งเองโดยไม่มีใครไปแตะต้องหลายปีผ่านไปโรงเรียนถูกปิดตัวลงเพราะอัตราเกิดที่ลดลงตัวอาคารยังคงตั้งอยู่ในสภาพร้างและนาฬิกาแขวนนั้นยังอยู่ที่เดิมเดินต่อเนื่องเหมือนไม่เคยอยู่แต่ตำนานลึกลับได้ถือกำเนิดขึ้นในหมู่คนท้องถิ่น หากผู้ใดกล้าเข้าไปในโรงเรียนแห่งนั้นในคืนพระจันทร์เต็มดาวงและยืนอยู่ใต้ นาฬิกาแขวนตอนเที่ยงคืนตรงมองเข็มนาฬิกาอย่างไม่กระพริบตานาฬิกาจะหยุดลงอย่างชัด หาหาแล้วเข็มจะค่อยๆหมุนย้อนกลับไปยังช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีตที่มีความเสียใจที่สุดของผู้ที่อยู่ตรงนั้นคอนอผู้นั้นจะได้ย้อนเวลากลับไปเพียงครั้งเดนิยอวเพื่อแก้ไขสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มีเงื่อนไขเพียงหนึ่งข้อ หากเจ้าพยายามเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ได้เป็นของเจ้าเวลาจะไม่พาเจ้ากลับมาบันทึกลับจากเจ้าหน้าที่สำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีการพบศพของเด็ก ชายวัยรุ่นที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปีในขณะที่เสื้อผ้ายังทันสมัยและในมือของเขากำกระดาษโน้ตที่เขียนว่า สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีฉันเพียงอยากให้เธอไม่หายไปแต่ตอนนี้ฉันคือคนที่ไม่มีออย ผู้จริงหากคุณได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดินในที่ที่ควรเงียบสงัดโปรดระวังคุณอาจอยู่ใกล้เวลาที่ไม่สามารถคืนกลับได้อีกอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น